วันนี้เนี่ย เป็นวันแรกของการ เกณฑ์ทหาร
ครับ
เป็นวันแรกของการเกณฑ์ทหารนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าก็เป็นนโยบายหลักที่หลายพรรคพูดกันไว้ก้าวไกลก็พูดไว้เพื่อไทยก็พูดไว้จะเป็นรูปกองทัพก้าวไกลก็บอกว่าเรื่องของการเกณฑ์ทหารก็ต้องยกเลิก
ครับ ครับ อืม
คือตอนแรกลุ้นกันถึงขั้นว่าตอนเลือกตั้งเนี่ย
อืม
ลูกหลานหลายบ้านบอกไม่เรียนแล้วนะรอดอปีเนี้ย
ไม่เรียนแล้ว คิดว่าปีนี้ไม่ต้องไปแล้ว
เออ เออ
จริง
สุดท้าย ไม่เรียนไม่เรียนไม่ได้แล้วนะ
ต้องเรียน ไม่เรียนก็ไม่เรียนก็ต้องโดนเกณฑ์ทหารอืม
เออก็ยังต้องเรียนกันต่อ
ครับ
วันนี้ก้าวไกลจะแถลงนะครับ Policy Watch นะครับ คือการติดตามนโยบายของภาครัฐเนี่ยบอกว่า
อืม
ก้าวแรกพลทหารต้องปลอดภัยก้าวต่อไปต้องยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหารฮะ วันนี้ก้าวไกล ร้อยโทธนเดชเพ็งสุขนะครับกทมก้าวไกลเขาแถลงฮะในฐานะของรองประธานกรรมาธิการการทหารสภาผู้แทนราษฎร ก็บอกว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวร้ายเกี่ยวกับวงการทหารเยอะ นะฮะก็ทราบข่าวการผูกคอตายการกระโดดตึกของพลทหารเนื่องจากอาการจิตทางจิตหรือว่าการวิตกกังวลกรรมาธิการทหารนี่ก็เตรียมนำคณะจิตแพทย์เข้าพบกลุ่มคนเหล่านี้ นะขออภัยท่านผู้ชมเรืออากาศโทนะฮะเพื่อเป็นโรโมเดลให้กับกระทรวงกลาโหม นะได้ดูกันเป็นเยี่ยงอย่างในการปรับปรุง พอตอนนั้นเนี่ย มาถึงตอนนี้เราก็ยังไม่สามารถยกเลิกเกณฑ์ทหารได้ สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือคุ้มครองกำลังพลทั้งศักดิ์ศรีและความปลอดภัย การยกเลิกเกณฑ์ทหารยังทำไม่สำเร็จในรัฐบาลปัจจุบันก้าวไกลเนี่ยเคยส่งร่างไปที่ครม.แล้วเนื่องจากเป็นร่างกฎหมายการเงินแต่ก็ไม่มีการตอบกลับก็ไม่เป็นไรก้าวไกลก็ยื่นพรบอีกฉบับ ที่ไม่เป็นร่างทางการเงินก็มองว่าจะเป็นการวัดใจรัฐบาลและเพื่อนสมาชิกในสภาทุกคนที่พูดกันไว้ตอนหาเสียงว่าจะทำจริงหรือเปล่า คือ เขาให้รายละเอียดนี้ครับบอกว่า จะตัดสิทธิ์กองทัพในการเกณฑ์ทหารในห้วงเวลาที่ไม่ใช่สถานการณ์การรบ ก้าวไกลเนี่ยมองการยกเลิกเกณฑ์ทหารมีสองแบบคือหนึ่งลุ้นแบบปีต่อปี สอง ยกเลิกถาวรซึ่งปัจจุบันเนี่ยค่าเฉลี่ยความต้องการกำลังพลในประเทศไทยปีละ เก้าหมื่น นาย มีการสมัครอยู่ประมาณ สามหมื่น แสดงว่าปีหนึ่งเนี่ยก็ต้องมีคนไปลุ้นเสี่ยงจับใบดำใบแดง การมีอยู่ของการเกณฑ์ทหารในปัจจุบันก็ไม่เป็นผลดีเพราะทุกคนก็รวมมีต้นทุนและความเสียหายที่เกิดขึ้นถ้าไปเป็นทหาร ชุดความคิดของก้าวไกลไม่มีผลกระทบกับความมั่นคงข้อเสนอคือลดขนาดกำลังพล นะลดยอดผีนะครับซึ่งตัวเลขเนี่ยดูแล้วที่มันพอดีเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น นาย พอลดดีมาแล้วเนี่ยก็ไปเพิ่มสวัสดิการให้กับพลทหารที่พร้อมสมัครใจเข้าไปเป็นกำลังพลในกองทัพยกระดับชีวิตประกันรายได้แม้กระทั่งคุ้มครองความปลอดภัย นะ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยนะฮะ นะเรืออากาศโทธนเดชเนี่ยบอกว่านี่เป็นช่วงวัดใจของประชาชนนะ ว่ารัฐบาลเนี่ยได้ทำตามที่หาเสียงไว้หรือเปล่า วันนี้ดูแล้วยังไม่ได้ทำนะฮะเอาพูดกันตรงๆนะครับก็ยังมีการเกณฑ์อยู่เพราะอะไรฮะเพราะวันนี้เนี่ยคุณสุทินก็ไปลงพื้นที่
ครับ
คุณสุทินก็ไปลงพื้นที่ตรวจตรวจเลือกทหาร
ครับ
ไปที่กทมนี่แหละแถวสาทรกองพันทหารสื่อสารที่หนึ่งเขตสาทรซึ่งคุณสุทินเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์บอกเนี่ย นี่แกเดินไปแล้วแกก็ไปคุยกับผู้ที่มาเกณฑ์ทหารคนหนึ่งนะแกบอกว่านี่เป็นโอกาสสำคัญของลูกผู้ชายคนไทย นะเพราะบางประเทศเนี่ยเขาไม่ได้จับสลากนะ บางประเทศคือเป็นเลยยกตัวอย่างเกาหลี เป็นทันทีเกาหลีใต้อย่างเงี้ยบางประเทศอิสราเอลผู้หญิงก็ต้องเป็น นะครับ เราเนี่ยมีโอกาสมีเสรีภาพสูงมากเพราะเราใช้วิธีจับสลาก
ครับ
ก็เข้าใจว่าหลายคนวิตกกังวลเรื่องการกลัวได้ใบการเป็นทหารกลัวไม่เรียนต่อกลัวต้องออกจากงานดูชีวิตลำบากไม่มีคนดูแลพ่อแม่บางคนก็กลัวครูฝึกจะโหดแต่นี่รัฐบาลชุดใหม่แล้วผมเป็นรัฐมนตรีกลาโหมคำนึงเรื่องนี้ นะฮะ จะทำยังไงก็แล้วแต่เพื่อไม่ให้คนที่เป็นทหารต้องเสียสิทธิ์ไปต่างๆลูกผู้ชายมันต้องมีประสบการณ์เบาบ้างเข้มบ้าง เบาอย่างเดียวจะอ่อนแอ ผู้ชายต้องเป็นมนุษย์หินบ้างในบางโอกาส ฉะนั้นการฝึกทหารก็ต้องมีด่านที่ทำให้แข็งแกร่งอึดถึกบึก นะมีเบามีหนักแต่ถ้านอกลู่นอกรอยบังคับขู่เข็นทำร้าย <coughs> อันนี้มันมีน้อยมาก ส่วนที่เป็นข่าวคือมีคนจงใจ แต่ก็ยอมรับว่าบางส่วนอาจจะมีจริงบ้างต้องกวดขันอย่างเด็ดขาดและช่วงท้ายอันนี้น่าสนใจครับอย่างที่เราคุยตั้งต้นรายการคุณสุทินบอกว่า ขอร้องขอฝากไปยังกระบวนการที่ทำให้เด็กไขว้เขว หรือพยายามทำให้เด็กไม่สมัครไม่อยากเป็นทหาร มองว่าเป็นความคิดที่มีมีประโยชน์ต่อประเทศถึงแม้จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเองไม่ได้เป็นประโยชน์ในระยะยาวขอให้เบาลงบ้างเถอะเลิกเถอะพฤติกรรมแบบนี้ เนี่ยวันนี้เราเห็นสองบรรยากาศก้าวไกลแถลงบอกเฮ้ย เพื่อไทยรัฐบาลไม่ยังไม่ทำตามสัญญาเลย คุณสุทินบอก เลิกนะกระบวนการเนี่ย ที่ไปขัดขวางการสมัครทหารเนี่ย นี่มองมุมต่างกันมากนะอาจารย์
มุมต่างจนเมื่อก่อนคุณสุทินก็ไม่พูดแบบนี้นะ
เออ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันคือก็ถ้ามันคือถ้ามันมีการปล่อยข่าวไม่อยากให้คนเป็นจริงมันก็ไม่ดีใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ว่า ผมไม่รู้คุณสุทินพูดถึงข่าวอะไรอ่ะใช่ไหมแบบ คือถ้าคุณสุทินจะพูดอย่างนี้มันมีคนปล่อยข่าวไม่อยากให้คนเป็นทหารเกณฑ์อาจจะต้องระบุหน่อยว่ามันหมายถึงข่าวอะไรไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นเหมือนกับว่า เออคุณสุทินน่าจะชี้แจงหน่อยเพราะว่า คือคือต้องยอมรับความจริงก่อนว่ามันมีคนไม่อยากไปเกณฑ์ทหารจริงๆอ่ะใช่ไหมเพราะว่าการเกณฑ์ทหารเนี่ย เอ่อ ก็ภาพในสังคมมันก็เป็นแบบนี้คือคือเขาเสียโอกาสในการเรียนเสียโอกาสในการอยู่กับครอบครัวเสียโอกาสในการพัฒนาต่างๆถึงตอนนี้คุณสุทินจะบอกว่าไป ไปเป็นทหารเกณฑ์จะมีโอกาสได้เรียนแล้วก็ตามแต่คนเรามันเรียนได้โดยไม่ต้องเป็นทหารเกณฑ์ก็ได้ไงทำไมเราจะต้องไปเรียนหนังสือโดยไปไปตัดหญ้าไปซ้ายหันขวาหันนะ เราเรียนของเราเองข้างนอกก็เรียนได้
มหาวิทยาลัยก็ได้
เออหรือว่าทำไมเราจะต้องแบบไปอยู่ในค่ายทหารหกเดือนสองปี พัดพัดพรากจากพ่อแม่เราพัดพรากจากลูกหลานเรา
ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วรัฐบาลก็บอกว่าไม่เป็นไรนะดูแลเราดีแต่ว่ามันก็คือการเกณฑ์ทหารอยู่ดีผมว่าการเกณฑ์ทหารมัน มันเป็นเรื่องที่ปกติคนก็ไม่ได้อยากไปอยู่แล้วอะ
อืม
คือคำว่าเกณฑ์เนี่ยอะไรที่ดีคนเขาต้องอยากไปเองถ้ามัน
เกณฑ์เกณฑ์คือบังคับ
เออคือถ้ามันดีคงไม่ต้องเกณฑ์เพราะฉะนั้นผมว่ามันมันคงไม่มีใครปล่อยข่าวเพื่อเพื่อให้คนไม่อยากเกณฑ์ทหารผมว่าการไม่อยากเกณฑ์ทหารมันเป็นเรื่องปกติของคนเราอยู่แล้วนะครับ
อืม
เอ่อ แต่ความไม่อยากเกณฑ์เกิดจากอะไรเนี่ย มันไม่ใช่การปล่อยข่าวนะผมว่า
อันนี้มันคือแฟกต์ที่เห็นกัน
เออผมผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าคุณสุทินหมายถึงข่าวอะไรแต่ว่าผมว่าในความรู้สึกประชาชนเราเราเรารู้สึกว่าการเกณฑ์เนี่ยมันเป็นเรื่องซึ่งมัน
เออ
มันไม่ใช่คนอยากจะไปอะ
อืม
แล้วมันอาจจะเป็นการพูดเพื่อเพื่อกลบให้คนลืมไปหรือเปล่าว่าเพื่อไทยเคยประกาศว่าจะลดการเกณฑ์ทหารหรือยกเลิกการเกณฑ์ทหารลง
ฮะ
เออ
นี่มีคนแซวท่านผู้ชมแซวบอกเอ๊ะ แกลุงสุทินก็โดนคายตะขาบไปแล้ว
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
กองกองทัพคายตะขาบไปแล้วหรือเปล่า
ก็ อาจจะมองว่าแกเป็นรัฐมนตรีกลาโหมแล้วอยู่ข้างหลังเป็นทหารหมดอาจจะต้องพูดแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่า
เออ
คือพูดแบบนี้คนเขาจะวิจารณ์คุณสุทินไงใช่ไหมเพราะว่าคนก็จะจำคุณสุทินในอดีตก่อนที่เป็นรัฐมนตรีว่าคุณสุทินไม่ใช่พูดแบบนี้
เออ ครับ
คุณสุทินในอดีตที่ที่ที่เรารู้จักก็คือกล้าวิพากษ์วิจารณ์กองทัพ นะครับแล้วก็ กล้าพูดในเรื่องที่มันมันมันถูกมันควรนะแต่ตอนนี้มันกลายเป็นอีกแบบหนึ่งคือผมว่าการที่บอกว่าเลิกปล่อยข่าวให้คนไม่อยากเป็นทหารเนี่ยผมว่ามันเราทุกคนฟังแล้วสะดุดจริงๆนะว่า
อืม อืม
ใครจะปล่อย
ข่าวอะไร
เออข่าวอะไร ไม่แน่ใจ
เออผมกำลังนึกอยู่ว่าถ้าเขาจะปล่อยข่าวเขาจะปล่อยข่าวอะไร
นะครับ ไอ้ อย่างอย่างสมมติสมมติข่าวที่ทำให้อยากคนไม่เป็นทหารเกณฑ์มันก็ข่าวประเภทแบบทหารเกณฑ์ถูกใช้ไปซักกางเกงใน
ไปตัดหญ้า
ไปตัดหญ้าตายคาค่ายทหารถูกซ้อมถูกกระทืบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่คนปล่อยข่าวนะข่าวอย่างนี้มันต้องเป็นข่าว
เออ เออ
ใช่ไหมครับเวลามันมีเหตุการณ์ประเภททหารถูกใช้ถูกใช้ไปซักกางเกงในหรือว่า ทหารถูกถูกถูกซ้อมตายคาค่ายถูกทรมานอย่างนี้เนี่ยนะครับเรื่องแบบนี้ไม่ใช่การปล่อยข่าวเรื่องแบบนี้คือเรื่องที่ต้องเป็นข่าว
อืม อืม
เพราะคุณเอาทหารเกณฑ์ไปซักกางเกงในไม่ได้คุณเอาทหาร ทหารเกณฑ์ไปไปไปซ้อมไปกระทืบไม่ได้
อืม
ข่าวแบบนี้ไม่ใช่การปล่อยข่าวแต่เป็นข้อเท็จจริงซึ่งควรจะต้องเป็นข่าว
อืมซึ่งซึ่งเอาเข้าจริงแล้วมันก็เป็นข่าวที่เห็นกันทั่วไป
ครับ
ตอนนี้ที่ผ่านมา
อืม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 
ก็ไม่เห็นมีใครต้องมาบอกว่าต้องปล่อยนะ หรือแอบกระซิบเฮ้ยเนี่ยมีซักกางเกงใน
ไปไปปล่อยข่าวเถอะคุณจะได้ไม่อยากเกณฑ์ทหารเหรอ
เออ
ข่าวแบบนี้ผมว่าประชาชนเห็นมัน
คือ คือถ้าสมมุติว่า มีคนสมัครทหารจนล้นน่ะ
อืม
อันเนี้ยจะเกิดขึ้นจริง
ใช่ครับ
มีคนแย่งกันสมัครทหารจนครบ แปดหมื่น
อืม
ที่ต้องการเนี่ยเก้าหมื่น
ครับ
ที่ต้องการเนี่ยเออไอ้ข่าวแบบนี้อาจจะมีคนปล่อยนะ
อืม อืมอืม
เพราะมันแย่งกัน
ใช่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 ก็เลยงงว่าเขาหมายถึงอะไรกันตอนนี้
เออ แล้วประโยคหนึ่งเนี่ยที่ฟังแล้วก็
อืม
เนี่ยลูกผู้ชายต้องมีประสบการณ์เบาบ้างเข้มบ้างเบาอย่างเดียวก็จะอ่อนแอ
อืม อืม
ผู้ชายต้องเป็นมนุษย์หินบ้างในบางโอกาส
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นฝึกทหารก็ต้องมีด่านทำให้แข็งแกร่งเข้มแข็งอึดอึดบึก
อืม อืม
แหมมันก็ ยุคไหนแล้วเนาะ
อืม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 
ต้องเป็นมนุษย์หินน่ะ
ครับ
เออแกก็ยกตัวอย่าง
อืม อื
เนี่ย
ก็เสียดายจริงๆปีคือถ้าไปดูย้อนบรรยากาศในการเลือกตั้งปีหกหกเนี่ยวันนี้เป็นวันที่คนไทยคิดว่าปีนี้
ครับ
คนที่เป็นเอ่ออายุเกณฑ์ทหารมันต้องเท่าไหร่นะสิบแปดหรือยี่สิบผมไม่แน่ใจอ่ะ
ยี่สิบนะ
ยี่สิบเนี่ยจะต้องไม่ไม่ต้องมาเกณฑ์ทหารกันแล้วอะคือผมจำได้เลยว่าในการหาเสียงรอบที่แล้วเนี่ยพรรคก้าวไกลนะครับเขาปราศัยถึงขั้นว่าปีนี้จะเป็นปีแรกที่คนไทยไม่ต้องเกณฑ์ทหาร
อืม อืม
เขาหาเสียงกันอย่างนี้เลยอะ
ก็ถึงบอกว่าตอนนั้นหลายคนลูกหลานจะไม่เรียนรอแล้ว
ใช่ใช่แล้วก้าวไกลเขาก็ชนะเลือกตั้งมาแล้วมันจบด้วยการที่เราต้องมาฟังคุณสุทินพูดว่าอย่าไปปล่อยข่าวจนคนไม่อยากมาเป็นทหารเกณฑ์กัน คือ คือประเทศมันควรจะเคลื่อนตัวไปทิศทางที่ดีกว่านี้ได้อะ
ครับ
เสียดาย
อืม คือความคาดหวังคนกับเรื่องนี้เยอะมาก
ใช่
กับเรื่องการเกณฑ์ทหารกับเรื่องอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกฮะคือส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยเขามองอนาคตเขามองเรื่องการไปทำธุรกิจเป็น
อืม ครับ
เอส เอ็ม อีเป็นสตาร์ทอัพใช่ไหมอาจารย์แล้วสุดท้ายเนี่ย
อืมอืม อืมอืมอืม
วันดีคืนดีโป๊ะเชะต้องไปเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยไอ้
ครับ ครับ
แล้วไอ้การหายไปหกเดือนปีหนึ่งเนี่ย
อืม
หรือว่าสองปีเนี่ย มันทำให้เขาเสียโอกาสอย่างมาก
ใช่ใช่จริง
การแข่งขันตลาดมันสูงมาก
อืม คือผมยังสงสัยทำไมคุณสุทินต้องมาพูดเรื่องพวกนี้เองทำไมทำไมไม่โฆษกกลาโหมเป็นคนพูด
เออ
ให้โฆษกพูดก็ได้เรื่องพวกนี้
ถ้าโฆษกกลาโหมพูดเนี่ยจะไม่เข้าตัวเลย
เออให้ใครเป็นโฆษกนะตอนนี้ คุณจิรายุเออให้คุณจิรายุพูดก็ได้
จิรายุ อืม
ไม่เห็นจะไม่เห็นจำเป็นที่คุณสุทินจะพูดเองเลยอะ
แล้วคุณจิรายุอาจจะมีวิธีการพูดที่อีกแบบหนึ่งนะ
อืมอืม
เออ
ไม่น่าพูดนะผมว่าให้โฆษกพูดดีกว่าเรื่องพวกนี้
อืม
แล้วก็เวลาพูดก็เอาพูดให้ชัดว่าหมายถึงข่าวไหนที่บอกว่ามีการปล่อยเพื่อไม่ให้คนอยากไปเป็นทหารเกณฑ์
ครับ
นะครับผมว่าพูดตรงนั้นดีกว่าเพราะว่าเราก็นึกไม่ออก
ใช่นึกไม่ออกจริงนี่ทีนี้เนี่ยไหนๆเจอคุณสุทินแล้วเนี่ยนักข่าวก็ก็ทักถามอย่างจะบอกเรื่องเรือดำน้ำ
อืม ครับ อืม
นะครับที่อาจารย์บอกว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะตอนนี้ความชัดเจนมันก็ไม่มีว่าจะเอาอย่างไร
ครับ
นะครับปรากฏว่า เอ่อเขาจะเดินทางไปจีน นะครับจะมีการเดินทางไปจีนนะครับกับไปคุยกับคณะทำงานของจีนเรื่องของปัญหาเรือดำน้ำนี่แหละ นะครับบอกว่าการเดินทางไปครั้งนี้ก็จะมีพวกผบทรนะครับพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมนะครับมีนายทหารฝ่ายเสนาธิการมีวิศวกรสเปคของเรือมีรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศนะครับก็จะไปคุยกัน นะฮะ นักข่าวก็ถามว่าเนี่ยเรื่องนี้สรุปว่านายกสั่งมาใช่ไหมเนี่ย ให้ไปคุยเป็นคนสะกิดหรือเปล่าคุณสุทินบอกไม่หรอกเป็นหน้าที่รัฐมนตรีกลาโหมที่ผ่านมาก็ทำมาตลอดแหละแต่ก็แจ้งนายกซึ่งนายกก็ให้นโยบายว่าต้องจบ
อืม อืม
ต้องจบให้ได้
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำมาตลอด นะฮะนักข่าวก็ถามว่าจะจบในยุคตัวเองหรือเปล่า
อืม
ยุคที่คุณสุทินเป็นรัฐมนตรีกลาโหมหรือเปล่า คุณสุทินบอกก็มั่นใจว่าจบในยุคผมแน่แต่เวลาอาจไม่ได้ดั่งใจก็จะทำให้เร็วที่สุดเพราะทางจีนก็มีเรื่องเอกชนด้วย
ครับ อืม
เนี่ยคือเรื่องนี้มองได้สองมุมมุมหนึ่งก็คือ มันก็ยังไม่มีความชัดเจน
ครับ
อีกมุมหนึ่งเราก็เห็นการสั่งมาโดยนายก
อืมอืมอืม
นะฮะคุณเศรษฐาสั่งมาโดยตรง
ครับ
ซึ่งเอาข้อจริงเวลาคุณเศรษฐาสั่งสั่งเนี่ยช่วงหลังๆหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตนะ เหมือนจะไม่ค่อยขลังสักเท่าไหร่หรือเปล่า
อืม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 ใช่ใช่เรื่องนี้ก็ไม่จบสักทีนะจะปีหนึ่งแล้วเนาะ
อืม
ว่าเอายังไงกันแน่เนี่ยแล้วก็ คือ มันก็กลับไปเรื่องเดิมที่เพื่อไทยเคยพูดสมัยตัวเองเป็นฝ่ายค้านว่า ถ้าจีนมีปัญหาเรื่องการนำส่งเรือดำน้ำ
อืม
เทคโนโลยีเยอรมันทำไมไม่ยกเลิกข้อตกลงต่างๆไปเลยเพื่อไทยก็เคยพูดอย่างนี้
อืม อืม
แล้วผมว่าอันนั้นคือฉันทานุมัติที่คนไทยก็รู้สึกว่าทำไมไม่ทำอย่างนั้นกัน
อืม
ใช่ไหมครับเราเราก็ไม่เคยยินคำอธิบายจากรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์หรือว่ารัฐบาลปัจจุบันนะครับว่าในเมื่อจีนล้มเหลว
ครับ
ในการหาเครื่องยนต์เยอรมันมาให้เราเนี่ยแล้วทำไมรัฐบาลไม่ ไม่หาทาง นะครับยกเลิกข้อตกลงไง
เออก็เราเป็นลูกค้าเนี่ย
ก็เราเป็นลูกค้าแล้วก็คนขายของส่งของไม่ให้เรา
อืม
เอ่อส่งของให้เราไม่ได้ตามที่ตกลงไว้อะ
อืม
เขาก็ต้องคืนตังเรา
ที่มัดจำไป
เพราะว่าเขาไม่ทำตามสัญญาแต่ว่าเหมือนกับเรื่องนี้ทำไมทำไมในโจทย์ของรัฐบาลมันจะมันจะต้องวนอยู่แต่ว่ายังไงไอ้เงินที่ที่ให้จีนเนี่ยมันต้องให้เท่าเดิมอะ
อ่า
แต่จะเปลี่ยนจากเรือดำน้ำเป็นเรืออะไรก็ไม่รู้ว่าแต่ต้องให้เขาเท่าเดิมมันชาวบ้านไม่เข้าใจประชาชนก็ไม่เข้าใจอ่ะ
คือ คือเอาคืนไม่ได้ใช่ไหมใช่ไหม
เออมันขายของยังไงอ่ะ คืออันนี้แหละคือสิ่งที่ทำให้คนเนี่ยเขาหงุดหงิดว่าเออเพื่อไทยตอนเป็นฝ่ายค้านเนี่ยก็พูดแบบนี้นะว่าควรจะเอาเงินคืนควรจะมีการรื้อสัญญาควรจะมีการอะไรแต่ว่า
ครับ อืม
คือรัฐบาลทำไมไม่ทำการรื้อสัญญาหรือเจรจาเพราะว่าเรื่องนี้จีนเป็นคนผิดสัญญาไง
เออหรือมันมันเป็นเหตุผลนี้เปล่าอาจารย์ที่เขาพยายามพูดสื่อสารหลายครั้งว่ามันคือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย
ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไม่ได้แปลว่าเราจะถูกเอาเปรียบอย่างนี้นี่ครับ
มัน เออ
ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเป็นมิตรกันเนี่ยทำไมเขาจะต้องมาขายของที่ไม่เป็นไม่ตามทำตามสัญญาให้เราอะ
เออ
การเป็นมิตรกันแปลว่าถ้าเป็นเพื่อนกันเนี่ยยิ่งขายของให้เพื่อนต้องขายของที่ดีที่สุดให้เพื่อน
เออ
แล้วรับปากเพื่อนยังไงก็ต้องทำตามทำตามมันพูด
อืม
ถ้าเราเป็นเพื่อนกันแล้วผมขายของให้เพื่อนผม ผมขายสมมติผมขายรถยนต์ให้เพื่อนผมผมบอกว่าเป็นรถยนต์ที่ข้างในเป็นเครื่องเยอรมันแต่กลายเป็นว่าพอผมส่งรถให้เพื่อนข้างในเป็นเครื่องยนต์เวียดนามอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วแล้วพอเพื่อนผมมาด่าผมว่าเฮ้ยทำไมขายของเป็นรถเครื่องยนต์เวียดนามผมบอกเอ้ยไม่เป็นไรเพื่อนกัน
อ่าใช้ไปก่อน
มันมัน มันไม่ได้ครับ ไม่ได้เพราะว่าหนึ่งมันโกหกเพื่อนแล้วสองคือเราได้เงินเต็มด้วยด้วยด้วยค่าค่าของเครื่องยนต์เยอรมันไม่ใช่ค่าของเครื่องยนต์เวียดนามไง
อ่า เออ
เรือดำน้ำก็เหมือนกันนะครับก็คือถ้าบอกว่าเป็นเพื่อนกัน แล้วทำไมจะขายของให้เราโดยบอกว่ามีเครื่องเยอรมันทั้งที่รู้ว่าไม่มีไง เพื่อนกันไม่ได้แปลว่ามีไว้ต้มกันนะครับ
อืม เพื่อนต้องไม่โกหกกัน
เพื่อนต้องไม่โกหกกันเพื่อนต้องไม่โกงกัน
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้ามันมีเพื่อนที่ตุกติกเนี่ย รัฐบาลเนี่ยก็ต้องมีหน้าที่ในการไปบอกเพื่อนของรัฐบาลว่าอย่าตุกติกคนไทย
อืม
ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยถ้าเขาตุกติกกับเราแล้วไปบอกเขาเดี๋ยวเขาจะโกรธเรา
อืม
เพื่อนไม่ได้มีไว้ให้เอาเปรียบกันนี่ครับแล้วเราไม่ได้มีหน้าที่จะเป็นแบบเหมือนกับไอ้ ตัวจ๋องตัวกระจอกให้เพื่อนเอาเปรียบเราอย่างนั้นผมว่าไม่ใช่ครับ
อืม
ผมว่าที่คนไทยอยากเห็นนั่นคือรัฐบาลเจรจาเพื่อไทยก็เจรจาเหมือนที่เพื่อไทยเคยพูดตอนตัวเองเป็นฝ่ายค้านนะครับว่าเมื่อจีนล้มเหลวในการให้เครื่องยนต์เยอรมันกับไทยเนี่ยดีลนี้ก็เลิกไปแค่นั้นเอง
อืม อืม ไม่แต่ทางที่รัฐบาลกำลังทำอยู่ตั้งแต่แรกที่เข้ามาเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือการเจรจาเราเห็นการเจรจาที่โอเคละ
อืม
มันมีความเห็นว่าจะเปลี่ยนใช่ไหมล่ะ
ครับ
จะเปลี่ยนจากเรือดำน้ำโอเคคือเงินให้ไปแล้วนี่
อืม อืม
จะเปลี่ยนเป็นเรือฟริเกตนะครับซึ่งตอนนั้นก็มีการถกเถียงกันนะระหว่างทรกับรัฐบาลใครอยากได้กันแน่
เออ เออ
เรือฟริเกตเนี่ย
เออ
เออก็เถียงกันไปเถียงกันมา
อืม
จนกระทั่งณปัจจุบันเนี่ยเรื่องเรือฟริเกตเนี่ยมันก็ยังเดินอยู่นะแล้วมันก็เดินคู่กับเรื่องเรือดำน้ำไปด้วย
อืม อืม
ก็เลยยังงงว่าอ้าวแล้วสรุปจะทำยังไงอ่ะเพราะว่า เรือดำน้ำคุณก็ยังไม่จบเรือฟริเกตคุณก็จะเอาแล้วล่าสุดคืออะไรเรือผิวน้ำเหรอ
อืม อืม เออคุณสุทินพูดอีกมาอีกอันนึงเรือผิวน้ำซึ่งไม่รู้หมายถึงเรือฟรีเกตหรือเปล่านะไม่แน่ใจ
เออ
แต่ว่า คืออย่างต่ำที่สุดเนี่ยเราเราเห็นภาพว่ารัฐบาลไม่มีทิศทางที่ชัดเจนว่าจะเอายังไงฮะ
อืม
แล้วก็คำว่าทิศทางที่ไม่ชัดเจนเนี่ยคือมันเป็นทิศทางซึ่ง คือเหมือนกับรัฐบาลเนี่ยชัดเจนว่าเขาจะไม่เอาตังค์คืนจากจีนนะถ้าดูแบบนี้ แต่ความชัดเจนของประชาชนคืออยากเห็นการเอาเงินจากจีนคืนมาแล้วถ้าเราจะไปซื้อเรือดำน้ำเครื่องยนต์เยอรมันเราก็ไปซื้อจากเยอรมันโดยตรงแค่นั้นเอง
อืม อืม
เรื่องนี้มันง่ายมากไงคือถ้าคุณอยากได้เรือดำน้ำเครื่องยนต์เยอรมันคุณก็ซื้อจากเยอรมัน ไม่ใช่คุณไปซื้อเรือดำน้ำจีนแต่ว่าลุ้นให้จีนเอาเครื่องยนต์เยอรมันมาใส่อันนี้มันผิดตั้งแต่ต้น
อืม ฮะ ครับ เออ
ใช่ไหมครับเหมือนซื้อรถอยากได้เครื่องยนต์ บี เอ็ม แต่ไปซื้อรถหังเสงอย่างเงี้ย ไปซื้อรถห้องเต็งหวดหวดเต็งไฮอย่างเงี้ยแต่อยากได้เครื่องยนต์เยอรมันมันก็ไม่ใช่ไง
เออ เออ เออทำไมเขาดูพูดเขาดูลำบากนะเขาดูยากจะพูดอะไรแต่ละอย่าง
คือมันไม่ลำบากหรอกถ้าเกิดรัฐบาลทำแบบที่ตัวเองพูดตอนเป็นฝ่ายค้านมันง่ายครับแต่เราเราไม่รู้ทำไมพอเป็นรัฐบาลไปอีกทางเนี่ยตอนเป็นฝ่ายค้านมาอีกทางนึงอ่ะ
เออมันดูยากจัง อืมนะ
จริงๆเสียดายน่าจะให้คุณยุทธพงศ์ได้เป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะ
โอ้โหลายนั้น
เพราะคุณยุทธพงศ์เป็นคนเปิดประเด็นว่าเรือดำน้ำจีนเครื่องยนต์เยอรมัน
ใช่แกซัดเต็มเหนียวทุกอาทิตย์อะตอนนั้นแหละ
ถ้าคุณยุทธพงศ์เป็นรัฐมนตรีกลาโหมอาจจะกล้าทำเรื่องนี้มากกว่าคุณสุทินก็ได้น่าจะมัน
อ่าแต่ถ้าแต่
แล้วคุณยุทธพงศ์มหาสารคามด้วยเหมือนกันนะ
อ่าใช่ใช่จังหวัดเดียวกัน
เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้าคุณสุทินทำไม่ได้เนี่ยนะเปลี่ยนรัฐมนตรีกลาโหม
อ่า
ให้คุณยุทธพงศ์มาคุม
อ่า
เป็นโควต้ามหาสารคามเหมือนกัน
ฮะ
ภาคอีสานเหมือนกันสสอีสานไม่เสียไม่เสียโควต้านะ
อ่า ครับ
อีสานเหมือนสุทินจังหวัดเดียวกับสุทินด้วยเอายุทธพงศ์มาเลยดีกว่า
อ่า อาจจะมันเลยนะ
น่าจะมันเพราะยุทธพงศ์เนี่ยเขาเป็นคนบอกเองว่าเรือดำน้ำจีนเครื่องยนต์เยอรมันเนี่ยเดี๋ยวมันจมตายกันทั้งลำ
ครับ
แล้วตอนนั้นคุณยุทธพงศ์แถลงข่าวทุกวันด้วยอ่ะ
จำจำได้แกเอากราฟิกเอากระชาร์ตมาเปิดทุกวัน
โอ้โหแถลงทุกวันนะครับตอนแรกๆก็เนื้อหาใหม่ๆพอแถลงสักสองเดือนทุกวันเองเรื่องเดิม
เออ วนๆอยู่
วนๆแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยก็คือถ้ายุทธพงศ์มาเป็นอาจจะอาจจะกล้าชนเรื่องนี้มากกว่าคุณสุทิน
แต่ก็หายไปแล้วนะ เงียบเลยนะ
แกอยู่กรรมาธิการงบประมาณด้วยไม่แน่ใจ
เออเหมือนเงียบๆไปเรื่องนี้
เนี่ยก็เลยเออถ้าคุณยุทธพงศ์เป็นน่าจะมัน
ครับเอออ่ะรอดูเหมือนกันเรื่องนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกแหละว่ากำลังจะมีการจัดทีมไปคุยกันที่จีน
ครับ ครับ
นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับประเทศให้มากที่สุดแล้วกันนะฮะ ดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ